Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย ออลนิว อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพพลิกโลก
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
เขาไม่ได้เอาไว้สำหรับขนของพี่โบ๊ท
อ่าล่ะ
เขาเอาไว้ให้คนข้างหลังขึ้น
อืม
ลงสะดวก
อือฮึ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
อืม
เออดูดูผมนั่งเดี๋ยวดูผมนั่ง ดูผมนั่ง ครับปุ๊บปุ๊บเนี่ยจะลงปุ๊บก็เลื่อนซะ
อ๋อมันง่ายเลยง่ายเลย
ฮ่า ใช่แต่ถ้ามีล็อกปุ๊บเนี่ย ไม่รู้จะปลดยังไงเลยล่ะ
อือฮึ
อาจจะไม่อเนกประสงค์สักเท่าไหร่อ้าวพี่โบ๊ทหายไปไหน
อยู่ด้านนี้แล้วอ๋อ
อ้าว ก็อาจจะไม่อเนกประสงค์สักเท่าไหร่
อืมอืมอืม
นะฮะในจุดจุดนี้
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปดูคันนู้นกันบ้างอันดับแรกเลยเปิดท้าย
เปิดเลยไม่ต้องเตะดีกว่า
เอาไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวพี่เตะไม่ขึ้น
มันเตะได้นะคุณผู้ชมจริงๆแล้ว
ผมเตะให้ดูแล้วไง แต่เนี่ยผมมันแค่มันเตี้ยเฉย
ทำไม ก็มันพอดีผมอ่ะ <laughs> อันนี้ตอนเวลาเราพับบอกก่อนเวลาที่เราพับนะพี่โบ๊ทดูซะก่อนนี่นี่นี่
ๆอืมเหมือนเหมือนจิ๊กซอว์เลยนะเนี่ย
เออมันแบบพรมพรมญี่ปุ่นพรมญี่ปุ่นเห็นไหมดู
อ๋อเหมือนเสื่อเขาเรียกว่าเสื่อญี่ปุ่น
อ่าเนี่ยเห็นไหมเราก็ยกเบาะขึ้นมา
อ่า โอ้ยพี่แล้วตัวใหญ่ๆอย่างผมนั่งยังไงเนี่ย
พี่โบ๊ทยังไม่นั่งคันนู้นเลยแต่มันก็จะยุ่งยากนิดหน่อยเวลาพับเก็บอะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
ก็จะต้องเปิดออกมาขึ้นมาเยอะครับปึ๊บ
อ
เวลาพับเก็บก็
ื ม อืมแต่อันเนี้ย
แล้วก็คลี่ออกไป
มันมันได้ลาบมันได้ต่ำกว่า ต่ำกว่าไหม
เห็นไหม
อืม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 
ต่ำกว่าแล้วที่ของผมนี่จะมีเยอะมากกว่า
อืม
ข้างหลังเวลานั่งปุ๊บมีเข็มขัดนิรภัย ให้มาเรียบร้อยนะครับ
อืม
เอาเลทหลัง
เอาเลทมี
มีให้หนึ่งอันนะครับก็ไม่ต้องทะเลาะกันต่อท่อยาวๆออกมา
อืม อืม
ใช้เล่นกันได้นี่นะพี่โบ๊ทแล้วด้วยความเป็นรถอเนกประสงค์นะเดี๋ยวผมโชว์ของพี่โบ๊ทนั่นเมื่อสักครู่นี่ก็
ครับ ครับ
เปิดเบาะก็เข้าง่ายใช่ไหม
อืมอืม
คันนี้ก็เหมือนกันพี่โบ๊ท
อ
นืะแต่ได้ด้านเดียวนะ
มอืม อืมก็คือต้องขึ้นฝั่งเดียว
ลืมกลับเบาะมาให้เพราะว่าเขารถยุโรปเขาพวงมาลัยซ้ายไง
อืมอืมอืม
และอันนี้ลืม
อืม
ไม่ไม่ใช่อย่างอื่นเลยจริงๆมันควรจะเป็นข้างนี้
ถูกต้อง
ออกมาเสร็จนะพี่บอส
ครับอืม
ฟังก์ชันต่อไป
อืมอ่าเดี๋ยวผม
นะครับพี่บอสพี่บอสพับเก็บเบาะข้างหลังก่อน
ผม ผมพับก่อนอ่า เรียบร้อย
อ่าพี่บอสคนของข้างหลังเนี่ยจะต้องดึง
อืม
เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ถูกป่ะปึ๊บพับเก็บ
ปึ๊บ
อ่าปึ๊บพับเก็บเห็นไหม
อือฮึ อืม
อ่า
อ่า เวลาเราขนของ
ตอนเวลาไว้ขนของแต่ว่าไอ้เลื่อนตรงนี้ไม่ใช่นะเลื่อนตรงนี้เลื่อนตรงนี้อาจจะเป็นแบบฟังก์ชันเสริมขึ้นมาอาจจะวางตรงนี้
อ่ะ อือฮึ
เพิ่มขึ้นมาได้เบาะนี้ก็จะเลื่อนขึ้นมาได้อีกเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันครับคุณผู้ชม
ถูกต้องครับผม
ว่าเจ้าสองคันนี้จะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ
อือฮึ
และในเรื่องของการกินน้ำมัน
อ่ะ ถูก
ว่าเป็นยังไง
อืม
กับ เจ้าทั้งคู่นี่ราคาเท่ากันคุณผู้ชมจะเลือกอันไหนเราจะต้องไปติดตามกันครับ
ครับผม ไปเลยดีกว่า ไปไปละ
ไปไหม
ไปละ
ไปไหม
ไปแล้ว ผมไปก่อนแล้วล่ะ
เดี๋ยวสิ ขณะนี้คุณผู้ชมเราก็
ตามทาย
เราขับออกมาจาก ถนนนะฮะบนขึ้นขึ้นมาบนถนนแล้วนะความรู้สึก อันแรกเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับคุณผู้ชม ก็สามารถที่จะ ถอดแมสออกได้แล้ว นะครับแล้วคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะในช่วงนี้นะครับเรายังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องป้องกันตัวเองอย่างดีที่สุดนะฮะและรวมถึงอย่าลืมนะฮะกินร้อนช้อนเรานะครับแต่เสร็จปุ๊บอันดับแรกเลยที่ผมเข้ามาแล้วประทับใจ
อ้าว
ตรงๆเลยนะนี่พวงมาลัยโอ้โหสุดติ่งอ่ะมันไม่ใช่ดี
ยังกับขับอยู่ใน เอฟ วัน
มันไม่ใช่ดีเชฟแบบตัดก้นแล้วข้างบนเป็นกลมเหมือนปกตินะอันนี้ไม่เอาแล้วนะอันนี้คือตัดทั้งก้น
อืม
ตัดคือล่างของส่วนส่วนพวงมาลัยตัดตรงนะฮะและส่วนบนก็ตัดตรงด้วยมันคล้ายๆกับพวงมาลัย
ครับ
เอฟ วัน น่ะคุณผู้ชมนะฮะและรวมถึงข้างหลังนี่ก็จะมีเป็น
อือฮึอือฮึอือฮึ
paddle shift ให้ด้วย
มาดูที่ ซี เอ็กซ์ แปด บ้างว่ามันมีอะไร
ยังไม่ให้พูด ซี เอ็กซ์ แปด เน่เน่มาตรงคอนโซลกลางของผมก่อนพี่บอสก็จะมีแบบ ปุ่มเป็นเพลงนะปรับแอร์
อือฮึ
Navigator มีให้ของพี่บอสยังต้องซื้ออยู่ใช่ไหมนั่นน่ะ
ครับ no <laughs> ครับครับครับ
นะ Navigator มีให้นะครับ แล้วก็มีแบบ
ครับ
ปุ่มปรับเกี่ยวกับรถต่างๆนะฮะมีแบบเอ่อ Park Sensor Blind Spot ให้เปิดปิดไอ้พวกพวกเอ่อ
อืม
Car Operate
แล้ว แล้วเวลาพี่ใช้งานพี่ต้องใช้ยังไงอ่ะคันนู้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เวลาพี่ใช้งานใช้ไงอ่ะ
ใช้อะไรแค่กดปุ่มเข้าไปอันเดียว เนี่ย
อ๋อแล้วเวลาเลือกปรับตั้งอะไรทั้งหลายแหล่ล่ะ
อ๋อบนจอไงจอก็เป็นจอดิจิตอลแล้วก็
อ๋อ
touch screen อ่าที่สำคัญสำหรับเปอร์โยที่ขาดไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้
ครับ อือฮึ
ง่ายง่ายต่อการใช้งานนะฮะและต่ำลงมาก็จะเป็นปุ่มเครื่องเสียงนะฮะเร่ง volume เนี่ยก็จะก็จะไปโชว์ใน ขึ้นมาโชว์ใน จอกลางเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ปุ่ม ไล่ฝ้าแล้วก็ Air Recirculation ในรถนะครับแล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม
ครับ
Central Lock ล็อกแล้วเรียบร้อย
อือฮึ
ไว้เปิดปิดรถได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็
หลังจากพูดถึงคันพี่ไปแล้วนะ อันนี้ก็มาพูดที่ ซี เอ็กซ์ แปด กันบ้างนะพี่ นะครับ ก็ ซี เอ็กซ์ แปด ในส่วนของภายในเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันก็จะเป็น generation เดียวกันเกือบหมดนะครับ แต่เนี้ยในส่วนของภายในในตัว ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ย แม้ว่าจะเป็นรถใหม่ก็ตามนะครับ แต่ก็ยังเป็นที่ภายในเนี่ยยังเป็น gen เก่าครับผมก็มาที่คอนโซลกลางนะครับ ก็มีจอกลางเหมือนกัน touch screen ได้เช่นกันนะพี่ อ่า แล้วก็ในระบบของควบคุมของเขาจะมี อ่าจอยสติ๊กไว้คอยควบคุมได้ทั้งทั้งระบบที่เป็นมัลติมีเดียทั้งหมด ระบบบลูทูธนู่นนี่นั่นตั้งค่าต่างๆต่างๆได้หมดนะครับ พอลงจากจอมานะครับก็มีแอร์แล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลพอลงจากอ่าระบบของแอร์แล้ว อ๋อลืมไปว่าก็มีปุ่ม start stop อยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็มาที่คันเกียร์นะครับ ในคันเกียร์ก็เป็นคันเกียร์ที่ดูมันลงตัวอยู่แล้วแหละพี่ก็คือมันเป็นคันเกียร์โดยรถทั่วไปที่เขาใช้กันนะครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับ ในส่วนของพื้นที่ของของผู้ขับขี่นะครับ ก็จะมีสะท้อนความเร็วนะครับ ขึ้นที่จอด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกเตือน blind spot ต่างๆ เตือนระบบรถต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆ ก็ขึ้นที่หน้าจอที่กระจกด้านหน้าคือสะท้อนขึ้นด้วยนะครับ แล้วในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นซ้ายก็จะเป็นควบคุมมัลติมีเดียนะครับ แล้วก็ขวาก็จะเป็นของ Cruise Control นะครับ แล้วก็รวมถึงอ่ามีของระบบของโทรศัพท์ด้วยนะครับนะครับ ก็ในส่วนของอ่าตรงนี้ก็ประมาณนี้นะพี่แล้วส่วนของหน้าจอนะครับ ก็แดชบอร์ดเนี่ยก็เป็นเข็มของผมเป็นเข็มมีอยู่สามช่อง เป็นเข็มสองช่องก็คือวัดรอบ แล้วก็เข็มความเร็วนะครับ ตรงกลางด้านซ้ายเป็นวัดรอบตรงกลางเป็นความเร็ว แล้วก็ด้านขวาก็เป็นจอ แอล อี ดี นะครับ ก็คือสามารถปรับเลือกดูได้ระหว่าง trip A trip B แล้วก็ในส่วนเซ็นเซอร์ต่างๆของรถนะครับ แล้วก็มีเป็นความร้อนแล้วก็เกจ์น้ำมันนะครับ ในส่วนของจอด้านขวาที่เป็น แอล อี ดี
ของผมเนี่ยนะ ในจอจอที่เป็นเป็น
ครับ
text meter ที่เป็นจอแสดงผลของการขับรถยนต์ที่อยู่ข้างหน้าผมนะ ไม่ใช่จอกลางนะ พี่บอส
อืม
คือ แอล อี ดี ทั้งหมดครับ
อื
คือจอ แอล อีดี
ม
ไม่มีเข็มไม่มีอะไรทั้งสิ้น มันเป็นจอ แอลอี
อืม
ดี ที่ผมเรียกว่าจอแท็บเล็ตซะส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะโชว์อะไรขึ้นมาในจอของผมเนี่ย
ครับผม
ได้หมดทุกอย่างพี่บอส
อื
ตอนนี้ผมเลือกให้เป็นจอปกตินะฮะ
ม
มีเข็มน้ำมันอยู่ด้านซ้าย มีเข็มความเร็ว แล้วก็มีเข็มวัดรอบ
อืม
แต่เข็มวัดรอบเขาจะแปลกๆหน่อยนะ
อืม
เขาจะทุกทีเนี่ยมันจากจากส่วนใหญ่จะหมุนจากซ้ายไปขวาใช่ไหมเข็มวัดรอบ
อืม
ขึ้นกันหนึ่งสองสามสี่ห้าก็เรียงขึ้นไปใช่ไหม แต่ไม่ของเขา
ครับ
หมุนจากขวามาซ้าย
อ้าว
อ้าว ก็แหมกิ๊บเก๋หน่อยของพวกนี้นะฮะ มีจอแบบนี้ให้เลือกเสร็จนะครับ
ครับ
ก็มีจอแบบอื่นให้เลือกอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ และรวมถึงอ่าเป็น personal ถ้าเป็น
อืม
personal ปุ๊บเนี่ย โอ้ย อันนี้ต้องไปต้องไปลองดูของของผมเนี่ยนะพี่บอส เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย
ครับ
ซีซี นะ เครื่องเล็กๆ มีเทอร์โบนะเขาเรียกว่า Twin Scroll Turbo นะฮะในระบบเทอร์โบของเขานะครับ
อ่าฮะ
ให้แรงม้าออกมาที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผม
แรงม้า ส่วนแรงบิดนั้นก็ไม่เยอะมากนะพี่โบ๊ทแค่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรโอ้
อื
ประหยัดชัวร์
ม
กับรถขนาดนี้
โอ้ยแต่
ราคานี้นะ
อ่าฮะ
อ่า
ครับผม
แล้วของพี่โบ๊ทอ่ะ
โอ้พี่
ทั้งความทั้งความแรงแล้วก็ความประหยัดอะพี่สู้ผมไม่ได้หรอก เพราะอย่างเมื่อกี้ ที่พูดไปพี่เครื่องเบนซิน สองพันห้าร้อย นั่นมันของอีกรุ่นนึง แต่รุ่นเนี้ยที่ราคาเท่ากันเนี่ย มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลพี่ เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยนะพี่ โอ้ยอัตราประหยัดนี่ผมคงไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้ง ความความความแรงก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้ง
ราคาเท่ากันพี่โบ๊ท
ครับ ครับ
ได้เต็มเลยเหรอ
อ่ะถูกครับพี่ได้ดีเซลด้วยนะครับแล้วก็ แรงบิดนี่ สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะพี่ น้ำหนักตัวขนาดนี้โอ้ยพุ่งปูดพุ่งปูด <laughs> แม้ เครื่องแรงขนาดไหนแต่ Skyactiv นี่ผมบอกได้เลยว่ายังไงก็ประหยัด
ของผมมีซันรูฟด้วย <laughs> ส่วนของช่วงล่างล่ะพี่บอสพี่บอสชอบช่วงล่างเขาไหมผมเนี่ยนะผมผมขอข้ามไปติมาสด้าเลยได้ปะเพราะว่าเคยขับแล้วในระบบของช่วงล่างเนี่ยมาสด้าเองผมผมว่าเขา เขาสูญเสีย character ของเขาไปอ่ะ ใน ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้นะ เพราะโดยปกติแล้ว Mazda เองเนี่ยเอ่อเขาจะทำรถแบบ
ครับ
แบบซูมๆขับสนุก ค่อนข้างที่จะแข็ง ไม่ความนุ่ม
อือฮึ
ความนุ่มนวลไม่ค่อยมี แต่ว่าขับสนุกนึกออกไหมการขับด้วยความเร็วสูง
อือฮึ อ่า
ตอนรถยนต์อะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมี แต่ว่าผมผมว่าเขาสูญเสีย character ของเขาไปใน ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้อันนี้ในส่วนของผมที่ที่ในว่าในส่วนของ Mazda นะเอาพี่โบ๊ทว่าของ Mazda มาที่เป็นยังไงบ้าง
พี่พูดถึงการขับขี่ที่พี่เคยขับแล้วใช่ไหมก็ก็ก็จริงๆก็ก็ใกล้ๆประมาณนั้นแหละพี่ก็คือข้างหน้าเนี่ยเขาช่วงอ่าช่วงล่างข้างหน้าก็เป็น MacPherson strut นะครับพี่แล้วก็ข้างหลังเป็น multi-link multi-link นะครับก็คือในการที่มันเปลี่ยนเป็น multi-link เนี่ย ทำให้ข้างหลังเนี่ยมันอาจจะดูยวบยาบยวบยาบนิดนึงก็มันนุ่มนวลนิดนึงแต่ผมก็ว่าดีสำหรับรถที่เป็นครอบครัวนะพี่เพราะมันเจ็ดที่นั่ง
ก็เลยใช้คำว่าตัว Mazda เองเขาลืม ดี เอ็น เอ ของเขาไป อันนี้น่าเสียดาย
ของผม เป็นแบบนี้แหละพี่ก็ข้างหน้า MacPherson Strut ข้างหลังก็เป็น multi-link แล้วของพี่อ่ะ
ข้างหน้าเนี่ยนะพี่บอสส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะรถแบบนี้นะฮะก็จะเป็น เป็นเป็น MacPherson strut อยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งสามารถที่จะให้ความนุ่มนวลได้เยอะ
ครับผม
แล้วก็ประหยัดที่ประหยัดทางได้เยอะนะครับ ในส่วนของข้างหลังเองเนี่ยก็ใช้เป็น
ครับผม
torsion beam ฮะคนอื่นอาจจะเรียก twist beam คนอื่นมีหลายชื่อเหลือเกินนะในวงการเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกถ้าเป็นภาษาไทยก็ระบบคานบิดนะครับคานบิด
อ่าฮะ
ช่วงล่างที่ใช้งานง่ายสะดวกในการซ่อมนะครับไม่ไม่เยอะมากเหมือน multi-link beam อ่าไม่เหมือนไม่เยอะมากเหมือน multi-link นะครับ แต่ว่า
ครับ
สะดวกในการซ่อมอุปกรณ์ชิ้นส่วนน้อยนะครับ แต่ว่าไม่นิ่มนวลเท่านะฮะแต่ไม่นิ่มนวลเท่านะครับ
อ่าฮะ
ก็เลยเอ่ออันนี้อาจจะเป็นจุดอ่อน
อ่าฮะ
ขึ้นมาได้ในส่วนในในในข้อเปรียบเทียบของของระหว่างเจ้าเจ้าเปอร์โยกับ Mazda นะครับอาจจะนิ่มนวลไม่เท่าก็ต้องอันนี้ต้องขออภัยนะฮะแต่ว่าผมว่าผมว่าเขาทำได้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะแล้วก็ความนุ่มนวลก็ค่อนข้างที่จะ
ครับผม
จะเยอะเลยทีเดียวนะฮะขับนั่งสบายเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าเปอร์โยห้าศูนย์ศูนย์แปด
ครับผม
คันนี้นะ ซึ่ง ผมอายุเยอะแล้ว ผมผมชอบคันนี้ มันใช้ง่าย
โอ้โห
โอ้ผมพูดอย่างนี้เลยจริงๆ นานๆทีจะให้ผมแบบ เฮ้ย ชอบรถสักคันหนึ่งแล้วมันเป็นแบบ แบบลงตัว แบบชอบอ่ะ ให้ทำให้ผมทำไงอ่ะ
อ่าฮะ ครับผม
ไม่แต่ถ้าถ้าถ้าผมก็พูดถึงอย่าง ซี เอ็กซ์ แปด ก็โอเคนะสำหรับรถครอบครัวสำหรับอ่าคนรุ่นใหม่
เดี๋ยวดูนะพี่บอสว่าจะกินน้ำมันแตกต่างกันเยอะขนาดไหน
ครับ
อันนี้แบบเราต้องขอยอมแพ้เลยจริงๆนะ ยอมแพ้ตั้งแต่อยู่บนรถเลยล่ะนะฮะ แต่ว่า
อ่าฮะ
อยากจะดูเหมือนกันว่าแตกต่างกันขนาดไหน ระหว่างเจ้า Skyactiv Diesel กับ หนึ่งพันหกร้อย
อ่าฮะ
ซีซี Turbo เนี่ยแหละนะฮะ ว่าแตกต่างกันขนาดไหนน้ำหนักตัวของรถก็แทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันมาก
ครับผม
มิติของรถแทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันมาก แต่ดูซิว่า
อือฮึ
น้ำมันจะต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวเราไปสรุปจบกันเลยครับคุณผู้ชม มาเป็นไงคุณผู้ชม เป็นไงพี่บอส
ครับผม โอ้ย
โอ้สนุกตื่นเต้น
โอ้ยชนะใสๆเลยพี่
โอ้โห
โอ
ราคาเท่ากันได้เครื่องดีเซลมา
้ <laughs>
มันก็ชนะแต่เครื่องแล้วว่า
อ่าความใหญ่โตภายนอกโอ้ยใส
แต่เรื่องการอเนกประสงค์ในการขนของเนี่ยนะขนของขนคนเนี่ยนะ
ๆอืม
พี่ก็ต้องยอมผมบ้างละ
อ่าจ้าพี่ได้ในส่วนของฟังก์ชันในการพับเบาะแล้วก็เทคโนโลยีเทคโนโลยีของข้างหน้า
ใช่ไหม ถูก เยอะมากเยอะมากๆนะ
อืม
ซึ่งเราเดี๋ยวเราจะเป็นละ เทคโนโลยีข้างหน้า ซึ่งเยอะมากๆเลยนะพี่บอสโอ้โหเล่ากันไม่จบอ่ะ
อือหือ อือหือ โอ้โหอ่ะเยอะจริงเยอะจริงผมต้องบอกยอมรับว่าเยอะจริง
ใช่ไหมที่เขาอัดมาแน่นมากสำหรับในราคาเท่านี้นะ
อือหือ อือหือ
เราจัดสองคันให้นี่อยู่ในราคาที่เท่ากันพี่โบ๊ท
ครับ
ดีเซลของพี่โบ๊ทวันเนี้ยเราวิ่งทางเท่ากันร้อนแทบจะไม่ดับเครื่องกันเลยนะ
อือหือ ขนาดเราวิ่ง
แล้วก็อะไรรู้ไหม
ครับผม
เราทานข้าวกันในรถด้วย
อ่ะ ขนาดขนาดเราวิ่งแค่ในเมืองนะพี่ระยะทางก็
ใช่ ร้อยห้าสิบกว่ากิโลนะพี่โบ๊ท
ร้อยห้าสิบโล ผมว่าโอ้เราวิ่งแต่ในเมืองนะเนี่ย
ใช่
อ่าฮะ
นะฮะแล้วเราไม่ดับเครื่องนะ
ครับผม
เพราะว่า
ไม่ให้ดับเลยครับทานโน้นทานข้าวก็ในรถเพราะเรา
ทานทานข้าวในรถเพราะว่าไม่มีร้านให้เราทานข้าวกัน
อือฮึ
นะเราจะต้องซื้อร้านสะดวกซื้อ
อือฮึ
แล้วก็มาทานนั่งทานข้าวกันในรถ
อือฮึ
อ้าวของพี่โบ๊ททานเท่าไหร่
สิบเอ็ดจุดหกครับ
สิบเอ็ดจุดหก
อือฮึ
นั่นไหนบอกว่าแบบประหยัดเยอะ
เอาก็ ก็บอกแล้วเราใช้งานจริงเหยียบบ้างนู่นบ้างผมเหยียบเยอะกว่าพี่นะ
อันนี้เขาเพราะฉะนั้นคันนี้ออกมาเนี่ยสิบ สิบ
สิบ
อ่าสิบเนี่ย
สิบสิบ ครับผม
เป็นไงไม่ได้น่าเกลียดนะ
ก็ก็ ก็ไม่น่าเกลียดไม่เกลียดกับรถที่ตัวถังขนาดนี้
ใช่อันนี้ออกมาสิบกิโลเมตรต่อลิตรอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะฮะแล้วก็ความแตกต่างระหว่างดีเซลกับ
อืมอืมอืม
เบนซินเนี่ยก็แน่นอนอันนั้นเขาแรงกว่าเยอะอยู่แล้วนะฮะอันนั้นก็อาจจะต้องยอมเขา
อ่าฮะ อือฮึ
เวลาขนคนขึ้นมาจริงๆขนของแล้วมีโหลดขึ้นมาจริงๆก็อาจจะต้องยอมเขามา
อ่าเพราะเพราะผมถ้าเดินทางไกลเนี่ยผมได้เปรียบกว่าเยอะเพราะมันอาจจะไม่ใช่แค่สิบเอ็ดกว่าๆเท่าที่เห็นมันอาจจะประมาณสิบสาม
ยอมพี่โบ๊ทเหมือนกัน ใช่ อือฮึ
สิบสี่ครับผม
กับราคาเท่าไหร่พี่โบ๊ท
ของผมราคาอยู่นะครับหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอ้โห
อ่าก็คือ ล้านเก้าทอนพัน
ของผมหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
อืม
อันนี้ราคาในโบชัวเขานะแต่ว่าผมไปเห็นในราคาหน้าเว็บของเขาปุ๊บเนี่ยนะ
ครับผม อือฮึ
เท่ากัน
อืม
เท่าราคาเท่ากันกับของพี่โบ๊ท
อือฮึอือฮึ
แต่แล้วแต่ว่าโชว์รูมไหนหรือใคร จะได้ดีลที่ดีมากกว่ากันเอาราคาบนโบชัวมาให้คุณผู้ชมได้รับรู้กัน
อือฮึอือฮึ
ส่วนแล้วแต่ดีลแล้วแต่เลยส่วนที่จะไปดีลกับใครดีลที่ไหนอะไรนะบางคนบอกพี่โบ๊ท
ครับผม
พี่กบพี่โบ๊ทศูนย์ประโยชน์อยู่ตรงไหนอะ
อ่า <laughs>
ที่เดิมหรือเปล่า
อือฮึ
อ้าวไม่ใช่นะ
อือฮึ
นะฮะเพราะตอนนี้เองเนี่ยเขาก็กำลังที่จะพัฒนาโชว์รูม
ขึ้นมาใหม่
ของเขาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาขึ้นมาให้แบบเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปแต่ตอนนี้วิธีติดต่อกับเขาง่ายที่สุดก็คือ
อือฮึ อือฮึ
ไลน์
อือฮึ
at Peugeot Thailand
อือฮึถูกต้อง
แอดเข้าไปเป็น ไลน์ Office เป็น เป็น Official ไลน์ นะครับก็สามารถที่ไปคุยกับเขาไปนู่นนี่นั่นอะไรกับเขาได้
อือฮึ ก็คือ ใคร จะอยู่จังหวัดไหนก็ตามทั่วประเทศก็ ติดต่อได้
และแน่นอนครับอาทิตย์หน้าจะเป็นรถอะไรนั้น
ครับผม
มาพี่โบ๊ทอยากอีกแล้วอ่ะ
อื
แต่อยากแต่ไม่อยากจะใส่หน้ากากแล้วสำหรับอาทิตย์หน้าอยากจะให้โลกนี้มันหมดแล้วมันหายไปเร็วๆอ่ะ
ม อ่า มันก็คงต้องใช้เวลากันนิดนึงนะครับสำหรับตอนนี้เพราะเพราะมันก็ ทวีคูณ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ครับ
ก็ต้องดูกันไปอนาคตแล้วกันว่ามันจะมันจะเป็นยังไงจะดีขึ้นในระยะไหนเวลาไหนเรายังบอกไม่ได้
โอ้ ครับวิธีป้องกันตัวเองง่ายๆนะครับกินร้อนช้อนเรา ล้างมือครับ และเราจะผ่านโลกนี้ไปด้วยกันครับ พบกับเราได้ใหม่ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ
กิน
เวลา ห้าทุ่มครึ่ง ทางทีวี ห้า เอช ดี วัน กดหนึ่งครับ
รวมถึงอีกสามช่องทางออนไลน์นะครับก็คือช่องทางแรกนะครับ Facebook Fanpage คอคนรักรถ Car Lover นะครับช่องทางที่สองนะครับก็คือติดตามชมเราย้อนหลังได้ที่ YouTube รายการคนรักรถนะครับส่วนช่องทางสุดท้ายนะครับติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วาไรตี้ ดอท คอม ครับ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายอีกสุดท้าย <laughs> ครับเราต้องขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดที่มอบรถ
สุดท้ายของสุดท้ายพี่บอส
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะครับนะให้ทางทีมงานเราเดินทางมาได้ทำในวันนี้ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่เนี้ย มันจะอยู่ผมคิดว่ามันจะอยู่กึ่งกลางสปอร์ตแต่ไม่มาก หรูก็หรูกำลังดี
ครับ หน้าตาเหมือนกันหมดเลยทั้งข้างนอกทั้งข้างใน
เอา เขาเป็นโคโดดีไซน์